สวัสดีคุณมาทุกคนนะครับอยู่กับlocknasนะครับอ้าวเฮ้ย อะไรวะ ก็ห่างหายกันไปนาน คือก็ไม่ได้จะอัดหรอกแต่ว่า เราก็กำลังดองเพชรอยู่ไงเพื่อจะเปิดตู้ อุยว่ายน้ำกับฮานาโกะว่ายน้ำแต่ว่า เราเพิ่งรู้ว่ามันมีตั๋วฟรี ให้เราเปิด เล่นด้วยซึ่งมันไม่พอจะดองในตอนนั้นเราก็เปิดตอนนี้เลยแล้วกัน แล้วไหนๆก็เปิดแล้วก็อัดไว้หน่อยตอนตี 4เลยเนี่ย มาดูสิ โอ้มาด้วยเฮ้ย ว้าวกระต่าย แลบบิดทู แล้วไปบัน ดูสิมาเลยเนี่ย โคตรดวงดีเลยล่ะ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
ตอนรับปีใหม่แล้วไม่รู้มันแจกแต่เมื่อไหร่นะ
バルキューレ警察学校のキリノです。
เพิ่งจะรู้เพิ่งจะเปิดตู้กาชามาเห็น
トリニティ総合学園
อ้าว
シスターフット所属の歌住桜子です。日々に安寧があらんことを。
ซากุระโกะ อ้าวหมดแล้ว ไหนๆก็ไหนๆ เพจเราก็เยอะนะ อันนี้คิดนานนะ แล้วภาพมันไม่ขยับเลย ภาพข้างๆอะทำไม เอ้าเฮ้ย เอามาไหนๆก็มาแล้วลองเปิดสัก เนี่ยแหละมีตั๋ว4ใบเอาไปเลย ดูสิ เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย What มาเดี๋ยวเขียนให้ถูกแล้ว Rabbit 2ไม่สิแล้วเป็น2ต้องเป็น มิยาโกะหรือเปล่า โอ้โหตัวแรกเลย เฮ้ย โอ้ โนโดกะ
227号温泉郷へ
ตัวเก่งนี่ แล้วมาได้ไง
ようこそおいでくださいました、先生。こののどか温泉郷の女将として真心を込めておもてなしさせていただきます。
อยากได้เชลิโน่ไม่ได้เลย
ミレニアム学園音瀬小玉。
ป่าเปิดกัน 40 40 พอ
先生の声が聞こえたのでここに来ました。
ลองซะหน่อย ก่อนจะไปเจอตู้เดือนหน้าเอาหมดแล้วเนี่ย หมดจี
小さいからってなめないで。
บอกจะ40
将来性はものすっごいんだから。
ก็มา หมดละตั๋ว ชมพูหน่อย โอ้โห สวัสดีปีใหม่แล้วกัน ผู้เล่นบัวใครแล้วเจอกันเดือนหน้า H L H N
小さいからってなめないで。将来性はものすっごいんだから。
ดู ไม่ได้เลย ก็ต้องมีไม่ได้บ้างแล้วปะชีวิตไป เจอกันตู้ อุยกับ ฮานาโกะ แล้วก็ตู้ มิสกะมิสกิ เจอกัน